ลูกกูมา ไปลูกกู
เห็นไหมเนี่ย
เอาสิ เอาดิ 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 เอาบีบเลย เอายังไง
ลูกสาว
จะปล่อยไหมเอาปล่อยลูกกูก่อน
เออ เออ
เออเอาไป
เออเออโอ๊ยเจ็บไหม
จบ ทุกคน ทุกคน ทุกคนดูนั่น เห็นน้อยหน่าไหม วันนี้ไปซื้อน้อยหน่ามา แล้วน้อยหน่ามันเหลือแค่2 ลูก จริงๆซื้อมามันก็กินคนเดียวมาแหละ มันเหลือ2 ลูก มันกลัวแย่งมันกิน มันเอาขึ้นมาแอบกินเว้ย เห็นนะ เห็นปะ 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 แอบเอาขึ้นมากินเว้ย กะจะกินเงียบๆไม่แบ่ง ขึ้นมาเงียบๆลงไปเงียบๆ มันคิดว่าตาหลับแล้ว อร่อยไหม อร่อยไหม ฮะ เอ๊ะกลัวแย่งกินนะดิ
ทำไมยังไม่รับ
เออ กูได้ยินเสียงเปิดประตู เอ๊ะมันเหลือ2 ลูกสุดท้ายวางไว้ข้างล่างใช่ไหมล่ะ
ลูกเดียวอย่าลูกเดียว
2อร่อยไหม
ไม่ค่อยอร่อย
ขอกินด้วยดี
อืมเงา
ทำไม
เงาหมดแล้ว
เหรอ อร่อยไหม
อืม
ไม่อร่อยเหรอ
อืม
ไหนขอชิมหน่อย
ไม่ได้
ทำไม ทำไม
ดึกแล้วท้องเสีย
อ๋อ อ๋อ เด็กแล้วเดี๋ยวท้องเสีย
อืม
คือกลัวแย่งกินว่างั้น
ก็เธอชอบมาฉันเอ้ย เธอแหละชอบมาแย่งฉันกิน
โอ้โห ซื้อมาให้โลนึงยังไม่ได้กินสักลูก
ไม่กินนั่งกินคนเดียว
โอ้โห มึงนั่งกินคนเดียวเลย แล้วมึงยังจะห่วงอีกเหรอ2 ลูกสุดท้ายเนี่ย
อืม
เอาไหมเดี๋ยวปลูกให้
เอา
เอาเม็ดที่มึงคายออกมาไปปลูก
ไม่เอาเอาไปใส่นี้ได้ไหม
ไม่ได้
มันไม่มีทิชชู่อ่ะ
โอ้โห ข้างหน้ามึงเรียกว่าอะไร เหี้ย
มีแค่อันเดียว
กูถามจริง มึงใส่เป็นอยู่สีเดียวเหรอเสื้อเนี่ย
ทำไมก็มันชอบสีนี้ ทำไม
ของใคร
ของฉันไม่ใช่ของเธอซะหน่อย ยุ่งอะไรไม่รู้เรื่อง
เนี่ยบอกว่าไม่ฟัง The Ghost ไง
ก็ไม่ฟังไง
อ๋อ
อุ้ยเรื่องนี้น่ากลัวมากเลยแก
มันบอกไม่ฟัง The Ghost เพราะมันกลัวผีค่ะ ไม่กล้าฟัง The Ghost เพราะกลัวผี
ก็แค่มันตอนนั้น
แล้วตอนนี้
ฟังคนเดียว
อ๋อ ตอนนี้ฟังอะไร
ฟังตลอดนั่นแหละ มันก็เลยไม่น่ากลัว
สรุปหวง
ไม่หวง
แต่ไม่ให้กินด้วย
มันมีลูกเดียว
มีสองลูกกูเห็น
มันมีลูกเดียวอ่ะลุกขึ้นมาดูลุกขึ้นมาดู
ลูกหนึ่งอยู่ไหน
ก็บอกว่ามันมีลูกเดียว
กูเห็นว่ามึงหยิบมาสองลูก อยู่ไหน
มันมีลูกเดียว
สารภาพมา
บอกว่ามันมีลูกเดียว อันนี้ไม่เกี่ยว
นี่เนี่ยก็อะไร เอามา
เอา
แบ่งกัน มึงกินอะไรของมึงเนี่ยพี่
อันนี้ไป
ไม่เอาเอาเต็มลูกสิ
ไม่เอาเธอก็ชอบกินหมดนะแย่งของฉันกินนะ
โอ้โหยังมีหน้ามาพูดโลนึงมึงกินคนเดียวเหลือสองลูกไว้ให้กูแล้วยังขโมยกินอีกเดี๋ยววันหลังจะเอามาล็อก
ไม่ต้องมาล็อกเลยล็อกได้ไงเอาไป
เออก็แค่นั้นน่ะวันหลังก็ซื้อมาสัก10 โล จะได้ไม่ต้องมาแย่งกัน นี่ทุกคนซื้อมาโลนึงได้กินลูกหนึ่ง
เธอแย่งกินหมดเลยกินก็เยอะกินอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากินแล้วก็มาบ่นว่าอ้ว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 นว่าน้ำหนักขึ้นน้ำหนักขึ้น
ผลไม้ค่ะไม่อ้วน
ไม่เกี่ยวก็บ่นเหมือนกันนั่นแหละชอบบ่น บ่นอะไรกันนักกันหนา โอ้ เนี่ยเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราก็หิวอีก
ใคร
เธอแหละ แล้วก็พากินนู่นไปกินนี่อีก กินนี่เสร็จแล้วพาไปเซเว่นด้วย
มันก็ไปเองดิฝนก็ตก
พาไปหน่อย
พูดเพราะ
พาไปเซเว่นด้วยหน่อย
ๆพูดเพราะ
พาไปเซเว่นหน่อยค่ะแล้วก็เอาโทรศัพท์ไปด้วยนะ
โทรศัพท์ใคร
เอาเธอ
เอาไปทำไมอ่ะ เอาไปไหม
เอาไปเฉยๆ
มึงอาจจะใช้เงินกู
ไม่ใช้เผื่อ
<laughs> อะไรนะ ไม่เป็นไรหนูชาร์จแบตหมด
มี power bank ให้
ไม่เป็นไรหนูชาร์จ power bank แล้วโทรศัพท์มันจะพัง
มันไม่พังหรอก
พังเสียบ power bank ปุ๊บ อู้พังเลยซื้อใหม่
มันไม่พัง เอามาได้แล้วเอามาไม่กินก็เอามา ถือไว้อยู่นั่นแหละ เธอก็ไม่กิน
มึงก็กินอยู่นั่นแหละ
บ่นอะไรนักหนา
ขอสักทีหนึ่งเถอะขอสักทีหนึ่งเถอะทีหนึ่งเถอะทีหนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่ง
ทำอะไร เมื่อกี้ทำอะไร
ตีแขน
ฮะ ทำอะไร
ตีแขน
ขอโทษค่ะ
ขอโทษทำไม
ขอโทษ
ขอโทษเรื่อง
ขอโทษเมื่อกี้หล่อนมาตีฉัน
ขอโทษเรื่องอะไร
จับตัวประกัน ขอโทษ
อ่ะแลกกัน
ขอโทษ ไม่แลก ขอโทษเดี๋ยวเดี๋ยว มันลูกสาว
หยุด หยุด มึงปล่อยลูกกูมา ปล่อยลูกกู
เห็นไหมเนี่ย
เอาสิเอาดิเอาดิเอาดิเอาบีบเลยเอายังไง
ลูกสาว
จะปล่อยไหมเอาปล่อยลูกกูก่อน เออเอาไป
โอ้ยเจ็บไหม
จบ อย่ามาแหยม
เรียกว่านี่หน้าเหมือนฉันด้วย
ใช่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 หน้าเหมือนพี่ใช่ใช่
ลูกสาว ไม่
ใช่ใช่
อะไรนะ อะไรนะ อะไรนะ
ทำอะไร
ฮะ ฮะเอ้ยแม่วะ
มึงจะยังไง
เฮ้ยอุตส่าห์ซ่อนไว้เฮ้ยจะจับแรง บูรพา
อย่ามายุ่งกับลูกๆกู จำไว้
ไม่จะต่อยไม่ต่อยมันนะจับ
ต่อยมันเลยแมงสาบบินพี่จิ้วจิ้วไอ้จิ้วจิ้วจิ้ว
ไม่กูไม่จับหรอกไม่กูไม่จับมันได้มาต่อย
อย่านะอย่านะ
นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่ เฮ้ย